สวัสดีค่ะ คุณครูอิ๋วนะคะ โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้าม2ของเรามีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach สำหรับห้องเรียนของเราได้จัดทำโครงการสับปะรดหวานฉ่ำ การจัดทำโครงการก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้คุณครูได้รวบรวมประมวลภาพการจัดทำกิจกรรมของโครงการสับปะรดหวานฉ่ำเสนอแก่ทุกท่าน ต้องขอขอบคุณเด็กๆที่น่ารักและผู้ปกครองผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่มีส่วนร่วมในการจัดทำโครงการสับปะรดหวานฉ่ำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เชิญทุกท่านไปรับชมภาพกิจกรรมต่างๆ ได้เลยค่ะ